เอานี่ครับพี่น้องครับนี่หลังจากที่เราได้ทำการเกี่ยวไปแล้วครับสำหรับกข95 หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับ ในแปลงที่ 1 ของเราครับผมนี่ เหลืออยู่ 3 ต้น 3 กอนี่ครับพี่น้องครับนี่อยู่ข้างห้องเหมียงนี่เนาะ เอาสำหรับมื้อนี้ครับเฮาไปเบิ่งแปลงที่ 2 กันเลยครับผม เอาบาดที่นี่นะครับเฮามาเบิ่งแปลงที่ 2 นะครับของดกเจ้าพระยากข95นะครับของแฮปปี้การเกษตรในแปลงที่ 2 ครับพี่น้องครับนี่ ปาดเบิ่งครับหมากอักลากเลยทีเดียวครับ ผมนี่สำหรับกข95หรือว่าดกเจ้าพระยาครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับ ผมจากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้ การเกษตร แชนแนล ครับพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับผมนี่ เราอยู่กันที่แปลงนาทามอีกแปลงหนึ่งนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้เพิ่นใส่ข้าวสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับ ตอนนี้เนาะ นั่นก็คือกข95นะครับ หรือว่าดกเจ้าพระยาเนาะ หลังจากที่พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เห็นแปลงที่ 1 อยู่บริเวณโคกหนองนาทาม มะค่า มหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้แปลงนี่เป็นแปลงที่อยู่ข้างกันครับพี่น้องครับนี่ ซึ่งตอนนี้ก็แก่แล้วครับพี่น้องครับ เหลือเวลาอีกประมาณ 2-3 มื้อก็สิได้เกี่ยวแล้วนะครับผม สำหรับกข95หรือว่าดกเจ้าพระยาของเรานะครับผม เอาส่วนรายละเอียดต่างๆเป็นยังไงนะครับ เฮาไปเบิ่งกันเลยครับผม ปาดเหลียงเต็มหน้าแล้วครับพี่น้องครับ เอานี่ครับพี่น้องครับนี่เฮามาเบิ่งมุมกล้องทางนี้ครับผมนี่สำหรับกข95หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับ ในแปลงที่ 2 ของแฮปปี้การเกษตรนะครับ อยู่บริเวณนาท่ามครับ บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผมนี่เนาะ เอาเฮามาเบิ่งกล้องด้านหน้าครับผมนี่ มาเบิ่งกันชัดๆนะครับ สำหรับหมากสำหรับฮวงของดกเจ้าพระยาครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเนี่ย ปาด อย่างที่ผมได้เว้าจาไปแล้วนะครับ ในหลายคลิปเนาะ ดกสมคำล่ำลือเลยจริงๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแปลงแรกนะครับ ผ่านไปเฮาได้ทำการเกี่ยวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับแปลงนี้เป็นแปลงที่ 2 ครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับพี่น้องครับ แน่นเอียดเลยทีเดียวนะครับผม นี่ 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 อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้เบิ่งกันชัดๆครับผมนี่ สำหรับแปลงที่ 2 ของเรานะครับผม นี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์ใดดกๆนะครับ อยากให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้สังเกตครับพี่น้องครับนี่ เห็นบ่ครับพี่น้องนี่ครับ ผมนี่ สำหรับใบธงนี่ครับ ผมนี่ เห็นบ่นี่ สั้นสังล้างแบบนี้นะครับ นี่ จากผู้เชี่ยวชาญเพิ่นบอกว่า สำหรับข้าวสายพันธุ์ใดนะครับ ที่มีลักษณะใบธงแบบนี้ครับ ใบธงใหญ่และก็ใบธงยาวในลักษณะแบบนี้นี่ มักสิส่งผลนะครับ ให้ผลผลิตของข้าวสายพันธุ์นั้นๆนะครับ มีผลผลิตที่สูงครับ ทั้งหมากทั้งรวงนะครับผม และก็เมล็ดนะครับผมนี่กะสิดกในลักษณะแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม นี่ครับผม มีอยู่แก่เดียวนี่สีเขียวแน่จักหน่อยนะครับผม ส่วนกำทางอื่นครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่า นี่ครับ เหลืองเบิดแล้วครับผมนี่ พร้อมที่จะทำการเกี่ยวนะครับ ภายในวันสองวันนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เหลืออยู่จุ่มเดียวนี่หน่อยๆครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม เอาครับพี่น้องครับนี่ เฮามาเบิ่งอีกกำทางหนึ่งนะครับ ของไฮ่นาเนาะ เฮามาเบิ่งกันชัดๆนะครับผมนี่ สำหรับลักษณะของต้น ลักษณะของรวง ลักษณะของเมล็ดของดกเจ้าพระยานะครับผมนี่ ผลปรากฏว่าป้าที่โธเบิ่งเนี่ยครับ เหลียวไปฮวงใด ต้นใดนี่เบิ่งนะครับนี่ ป้าที่โธเป็นตาสอนให้เนาะ ซึ่งตอนนี้นะครับ เหลือที่เพิ่นมองที่เพิ่นสามนะครับผมนี่ บ่ทันแก่พอปานใดเนาะ นี่น้ำเพิ่นสูบใส่เมื่อวานนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาเว้าจาให้พี่น้องป้องปายนะครับ ได้รับฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับผมนี่ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับผม ดกเจ้าพระยาหรือว่า กข 95 เนาะ เพื่อสิให้พี่น้องป้องปายนะครับ ประกอบการตัดสินใจครับพี่น้องครับนี่ บาดเบิ่งนะครับ หมากฮวงเป็นฟดเป็นฟดอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้ครับ กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยาครับ ได้รับการรับรองจากกรมการข้าวล่าสุดนี้นะครับ สี่สายพันธุ์เนาะ หนึ่งในสี่สายพันธุ์นั้นก็คือ กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยาครับผม ลักษณะประจำพันธุ์นะครับ ความสูงนี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย ผันถ่ายมาถ่ายผู้เดียวนะครับ พี่น้องครับนี่เนาะ เอา ถ่ายลองเบิ่งให้เบิ่งทางนี้ครับผม พี่น้องครับนี่ เห็นบ่ เห็นได้ชัดบ่นี่ นี่ความสูงนี่ระดับแอวผมครับพี่น้องครับนี่ ประมาณ 120 เซนครับ ถ้าความสูง 120 เซนนะครับ กะเสียในต้นข้าวนี่บ่ล้มครับพี่น้องครับ บวกกับการที่สำหรับข้าวสายพันธุ์นี้นี่มีลำต้นที่แข็งแรง แตกกอได้ดีครับผม เมื่อความสูงแค่ 120 เซนนะครับ ก็เลยจะทำให้ไม่ล้มครับพี่น้องครับนี่เนาะ นั่นก็คือเรื่องของความสูงนะครับผม ส่วนอายุการเก็บเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องจำได้ง่ายครับกข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยา มีอายุการเก็บเกี่ยวเพียงแค่ 95 วันครับพี่น้อง 95 มื้อเด้อพี่น้องครับนี่กข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยา มีอายุ การเก็บเกี่ยวเพียง 95 วันเท่านั้นนะครับ ดังนั้นก็เลยเป็นข้าวที่มีอายุสั้นนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ที่น่าสนใจนะครับ ที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นข้าวที่ให้ผลผลิตสูงนะครับ ซึ่งผมเกี่ยวไปนะครับ ผมสำหรับแปลงที่ 1 ที่โคกหนองนาทามมะค่ามาสารคามนะครับ ได้สูงถึง 1.65 ตันต่อไร่ครับ นั่นก็คือ 1,650 กิโลกรัมต่อไร่ครับพี่น้องครับ ดังนั้นนะครับก็เลยเป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ ที่ให้ผลผลิตสูงเนาะ เอาจังไดตอนเช้ามื้อนี้นะครับ ก็เลยมารีวิวให้พี่น้องป้องปายนะครับ ผมได้รับฟังกันนะครับสำหรับสายพันธุ์ข้าวที่มาแรงที่สุดนะครับ อีกหนึ่งสายพันธุ์ในยุคนี้นะครับ นั่นก็คือกข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยานะครับ ผมเอาจังไดกับฝากพี่ฝากน้องก็แล้วกันนะครับ ผมนี่ เอาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับ เพื่อที่จะไปทำการ เพาะปลูกนะครับ ในฤดูกาลนาปังในรอบที่ 2 นะครับ ผมนี่พี่น้องครับนี่แย่งไปทั้งไหนกับห่วงอากลากอยู่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ก็สามารถประสานเข้ามาได้นะครับ ที่ 3 หมายเลขโทรศัพท์ครับพี่น้องครับนี่เนาะ 0899428684 ครับ 092 ครับ 5164252 นะครับ และก็ 0650495999 นะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ซึ่งตอนนี้พร้อมที่จะทำการส่งแล้วครับผม แล้วก็พร้อมที่จะลงนาปังในรอบที่ 2 แล้วพี่น้องครับ พร้อมสิหว่านเด้อนะครับ เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับสำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม บุ้ยดกเจ้าพระยานะครับ สมคำล่ำลือเลยจริงๆนะครับผมสำหรับกข 95 หรือว่าดกเจ้าพระยาครับผม ปาดเป็นตาสอนให้ครับผม